เดี๋ยวไปตามกันอยู่แล้วครับ ลงทะเบียนแล้วเจอเข้าห้องครับไปไหนอีก
ให้เรียบร้อยอย่ายืนเท้าโต๊ะกัน ได้ตู้แล้ว
ออกมาแล้วอ่ะ เจน
ได้ตัดวิดีโอตัดภาพด้วยเอาวิดีโออยู่
ไม่เป็นไร นั่งฟัง
ตอนไหนเข้ามา
ระวังให้ดีครับเดี๋ยวจะขนพองนะครับขนลุกขนพองเพราะนั้นครูขอความร่วมมือแล้ว นะครับผูกขี้ผูกเกี้ยวไว้ก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยออกข้างนอกหลังจากที่ปฐมนิเทศเสร็จแล้ว นะครับ โรงเรียนเรานะครับที่ เราอาจจะรู้ว่าโรงเรียนเราเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับมันไม่หรูหราเหมือนโรงเรียนเพื่อนเขานะครับแต่ให้เราจงภาคภูมิใจไว้เถิดว่าโรงเรียนเราเนี่ยนะครับเป็นโรงเรียน
โรงเรียนหาดใหญ่เทคโนโลยีให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดในการจัดโครงการปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2550
ศึกษา ในระดับปวส โรงเรียนหาดใหญ่เทคโนโลยี ซึ่ง การจัดการเรียนการสอนใน ระบบนั้น ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบจริงจะต้องมีการรุนแรงขึ้น แล้วก็ ในการคาดว่าในอีก3 ปีข้างหน้า ก็จะรุนแรงหนักมากเพราะนับว่าพวกเราโชคดีสำคัญและมีความต้องการทางตลาดแรงงานสูงมาก ก็ ฝากแสดงความยินดีของเราที่ได้ตัดสินใจเลือกเรียนในสาขาที่ว่านี้นะครับ องค์กรการอบรมแก้ไขไม่ใช่เรื่องยาก พวกผมที่เป็นครูช่างหลายคนผ่านมาแล้วนั้นแก้ไขได้นะ แก้ไขแล้วเราก็สำเร็จได้นะ มันก็ฝากว่าไม่ใช่เรื่องยากขอให้เราตั้งใจ เพราะนั้นเรื่องของนักศึกษาในระดับปวสนั้นก็บอกตรงว่าไม่กังวลใจ ขอพวกเราได้ช่วยกัน ดูแลตัวเอง ดูแลสถาบันของเรา แล้วก็เมื่อเราเป็นนักศึกษาที่นี่เราก็เป็นพี่เป็นน้องกับพี่น้องชาวบางปะอินทุกหมู่เหล่าแล้ว
อยู่ออนมองตาเขียวปัดเลย รอง
เพราะว่าเขาจัดพรบอย่างที่ รองผู้ว่าการบอกแล้วนะแสดงว่าบางคน
โอ้โหพวกนี้ได้กิโลอีกที่ด้วย เจ็บเยี่ยวเป็นนิ้ว แต่กินยังไงก็ได้ครับเผื่อครูบ้าง เอาไว้เลยครับเอาไว้เลยครับหยิบเหลือเนี่ยคือครูเข้าใจว่าครูควรเจตนาที่จะหยิบของ
เรามาที่ไม่สามารถที่จะนำไปเบิกให้ได้ นะคะ ตรงนั้นนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยนอกเหนือจากนี้ค่อยมาถามกันเป็นรายบุคคลก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นคือฝากไว้อย่าขับรถซิ่ง แล้วก็กรกฎาที่จะถึงนี้ ตำรวจจราจรเขาจับแล้วนะคะคนไม่ใส่หมวกทั้งคนขับคนซ้อนเพราะฉะนั้น
นะครับ คนต่อไปครับนางสาวอาลีตนยะแหละครับดูแล